สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แคทลียาวอร์ดชั้น สาม Japanese Style
การตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น มีการออกแบบจัดวางเฟอร์นิเจอร์ที่เรียบง่าย มีความใกล้ชิดกับธรรมชาติ ให้ความรู้สึกอบอุ่นด้วยโทนสีสบาย ใช้เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งน้อยชิ้น เพื่อให้ห้องยังคงเอกลักษณ์ของ Less and More น้อยแต่มาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jasmine Ward ชั้น สี่ Loft Style
มีแนวคิดการตกแต่งที่เน้นโครงสร้าง มีความโล่ง โปร่ง เท่แบบมีสไตล์ โทนสีมีความนุ่มนวล ให้ความรู้สึกอบอุ่นของสีเบจและสีขาวได้อย่างลงตัว รวมถึงการใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เรียบง่าย มีความ chic and cool เหมาะกับสายมินิมอล
ยินดีต้อนรับสู่ราชาวดีวอร์ด ชั้น ห้า Modern Luxury Style
จุดเด่นของห้องพักสไตล์นี้ คือการเน้นความเป็นโมเดิร์นที่มีกลิ่นอายของความอบอุ่น ผสมผสานความหรูหราจากการตกแต่งที่มีความเงา เน้นการใช้โทนสีทอง หรือสีเมทัลลิก และลายหินอ่อน รวมถึงงานเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งด้วยวัสดุพิเศษทำให้รู้สึกสบายในขณะที่คุณสัมผัส อีกหนึ่งเสน่ห์ของการต้อนรับ ด้วย Welcome Drink ราชาวดี
โรงพยาบาลราษฎร์ยินดี อบอุ่น
เหมือนบ้าน